สถานที่แห่งนี้จะต้องมีรถที่จอดรถมากพอที่จะรองรับผู้คนจากทั่วโลก จะต้องมีลานสำหรับรองรับ เครื่องบินส่วนตัวหรือ หรือหรือลานจอดฮอ เนื่องจากว่าวันหนึ่งที่มันเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่เนี่ย มหาเศรษฐีที่เขารวยมากๆเนี่ย เขาตามเขาตามหา พลังพลังตัวหนึ่งที่อยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่พลังนั้นจะต้องทำให้เขาไม่ ยังมีชีวิตอยู่ต่อ คือยังยังไม่พร้อมที่จะจะตายในในอายุขัยตอนนั้น เขาก็จะบินมาหาองค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำเพื่อมา set zero โมฆกรรมนะคะ ปู่ก็จะสอนสอนคาถาแม่อยู่คำหนึ่งว่า แม่จะต้องรู้ทั้งหมดในคาถาขององค์เณร ท่านก็จะสอนแม่ ท่านบอกว่าเพียงแค่เขามาปุ๊บ กัมมาโตเมตังปฏิสาวันนางสึตึกึสหึตังขุพุทธัง ความหมายก็คือไม่ว่ากรรมใดที่ติดตามตัวคุณมา กี่ภพกี่ชาติก็ตาม เมื่อมาเจอองค์เณรแล้ว กรรมนั้นจะไม่สามารถตามเราทัน ไม่ใช่สลายกรรมนะลูก แล้วก็ไม่ใช่เป็นการลบกรรม กรรมนั้นยังคงอยู่ เพียงแต่ว่าตามเราไม่ทัน เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นตัวแม่เนี่ยจะมีหน้าที่ท่านขอบอกว่าหลังจากที่องค์เณรจุติแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเนรมิตขึ้นมาเป็นพลังงานเข้ามาในตัวแม่ แม่ถามว่าเข้ามาได้อย่างไร กายนคร กายนครก็คือทุกเส้นผม ทุกเซลล์ของกายแม่เนี่ยจะถูกพลังงานขององค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำเนี่ยที่อยู่บนชั้นจักรวาลทั้งหกสิบเนี่ยรวมกันมาเป็นพลังงานตัวหนึ่งซึ่งเข้ามา ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ คราวนี้ท่านก็สอนหลายอย่างสอนหลายอย่างมากว่าแม่จะต้องทำอะไรบ้าง ท่านก็บอกว่า แม่จะใช้ปางอะไรในการช่วยมนุษย์นะคะ ความที่เราอายุเยอะแล้วเราก็ขอปางประทานพร ก็คือผู้ใดมาเจอเราก็ขอให้ได้รับพรนั้นทันที โดยไม่ต้องเอ่ยปากว่าเขามีทุกข์อะไร ไม่ต้องมาเล่าให้แม่ฟังว่า คุณเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เพราะว่าเพียงแค่คิดก็สำเร็จแล้ว นะคะ ก็จึงเป็นที่มาของว่าในเมื่อจำนวนคนมหาศาลมาขอขอความช่วยเหลือเพื่อให้พ้นทุกข์เนี่ย เอ่อ เขาไม่ต้องมาเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย เขาจะได้พบแม่เพียงประมาณไม่ถึงห้านาที แต่เขาสำเร็จหมดละเพราะองค์เณรกับองค์มหาเทพที่อยู่ในในภาพที่รวมกันมาเป็นองค์เณรเนี่ยเขาทำหน้าที่เสร็จแล้วเพียงแต่มนุษย์อยากมาเจอว่าใครเป็น องค์เณร ใครเป็นแม่ใครเป็นพระมารดา ท่านจึงให้แม่เป็นสามอย่างในตัวเดียวสามอย่างในร่างเดียวก็คือ เป็นทั้งปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ ซึ่งท่าน ท่านก็ไม่บอกว่าปู่ใหญ่เป็นใครเนาะ เป็นทั้งปู่ใหญ่และเป็นทั้งพระมารดาทำไมต้องมีปู่ใหญ่การมีหญิงพระมารดาก็ต้องมีพ่อ ถึงจะมีลูกได้ ต้องมีพ่อมีแม่แล้วมีลูกมีองค์เณรเห็นไหมคะปู่ใหญ่แม่ท่านก็สอนแม่ว่า three in one ปู่ใหญ่คือแม่ แม่คือองค์เณรองค์เณรคือปู่ใหญ่ปู่ใหญ่คือพระบิดาพระบิดาคือพระมารดาพระมารดาคือองค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำเราคือท่านท่านคือเราชัยยะนะโมโมชนะ ท่านให้แม่พูดแค่นี้ทุกอย่างท่านทำงานเองหมด มหาเทพทั้งหมดทุกจักรวาลที่เสถียรแล้วจะประจำอยู่ที่แขนทั้งสิบขององค์เณรพร้อมอาวุธที่ได้มาจากเบื้องบนนะคะ ทุกคนเขาจะมีหน้าที่เพราะว่าเขาอยากเหมือนกับอยากทำคะแนนเพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์หรือมีพาสปอร์ตที่จะเข้าไปสู่ในยุคซีวิไลอีก แปดหมื่นสี่พัน ปีเขาจะไม่ยอมไปอยู่นอกจักรวาลเขาอยากอยู่จักรวาลที่ ที่มีมีค่าเสถียรแล้วก็คือมีแต่ความดีงาม อยู่กันอย่างความสุขล่องลอยอยู่ตรงนั้นอีก แปดหมื่นสี่พัน ปี จากนั้น องค์เณรจะทำหน้าที่อะไรจะเป็นหน้าที่ของ ของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมันเป็นเรื่องอนาคตที่ไกลเกินไปแต่ในอันใกล้ก็คือแม่ต้องทำหน้าที่รองรับการจุติดวงธรรม องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำ เพื่อช่วย ช่วยทุกอย่างที่มองเห็นและมองไม่เห็น นะคะว่า องค์เณรส่งมานะคะ องค์เณรส่งมาให้เพื่อที่จะเปิดใช้พลังงานดีๆพลังจักรวาลที่มีอยู่ ในอาจารย์ไตร จิตจักรวาลอาจารย์เบนแล้วก็ท่านพ่อ มันต้องเกิดจากความเมตตามหาศาลก่อนนะลูกสิ่งที่จะมาเจอกันได้ มันจะต้องมีศีลแห่งพรหมเขาเรียกว่าศีลแห่งพรหมก็คือมีความเมตตา ประมาณไม่ได้ กรุณาประมาณไม่ได้มุทิตาประมาณไม่ได้อุเบกขาประมาณไม่ได้ เมื่อศีลแห่งพรหมนั้นประมาณไม่ได้แล้วเหล่าตัวแทนของร่างทั้งหลายมาเจอกันเนี่ย จึงจะก่อเกิดดวงธรรม องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำได้อย่างสมบูรณ์ก็คือไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะต้องเกิดจากความรัก เขาเรียกว่า เอ่อ The Secret หรือพลังจักรวาล มันจะต้องก่อเกิดพลังเหล่านี้ แล้วยิ่งอาจารย์บอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดจะมาจุดเทียนเปลี่ยนชีวิตที่นี่ ก็คือเป็นเรื่องขององค์เณรและเบื้องบนอีกละค่ะที่จัดวางไว้ว่าจะต้องเป็นสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าปู่ใหญ่ได้สั่งให้แม่จดลิขสิทธิ์ องค์เณรบัลลังก์แก้วคำดำ องค์แรกของโลกและจักรวาลไว้ที่นี่ โดยแม่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งมหาเศรษฐีทั่วโลกที่เขามีเงินเป็นนับค่าไม่ได้เนี่ย เขาจะตามหาแล้ว เขาจะหอบธนบัตร มาซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างไว้ที่บริเวณ อาณาจักรของเขาเพื่อให้ทำหน้าที่ดูแลเขาให้จนกว่าเขาจะพร้อมที่ว่าฉันพร้อมที่จะตายแล้วนะในโลกนี้ เพราะว่าฉันหาสมบัติไว้มหาศาลแล้ว ฉันยังทำประโยชน์ให้ลูกหลานและก็ สิ่งต่างๆอีกมากมาย ฉันยังไม่อยากตายในตอนนี้ เขาจะวิ่งตามหาสิ่งที่ทำให้เขายังไม่ตาย ประมาณนี้เจ้าค่ะ ก็เลยทำให้เรา คิดว่า เราไม่รีบ แต่เราต้องการดวงจิตที่บริสุทธิ์มารวมกัน แล้วสร้างท่านขึ้นมา แม่ไม่รีบว่าจะต้องเนรมิตให้เสร็จ เพราะว่าท่านบอกว่า มันเป็นการช่วย ช่วยที่ยิ่งใหญ่มาก จึงต้องการคัดคนที่มาทำ แล้วคนที่มีบาปเยอะๆ หรือไป โกงเงินมาเยอะๆ หรือไปฆ่าคนอื่นมาเยอะๆ แล้วได้เงินเยอะๆ มหาศาลเนี่ย พอพวกนี้เขาสำนึกผิดปุ๊บ เขาจะตามเอาเงินนะคะ เขาจะหอบเอาเงินน่ะมา เขาก็จะมาซื้อ ซื้อที่ดินเพิ่ม เขาจะมาอะไรเพิ่ม เขาจะมาเนรมิตของเขาเอง เพียงแต่เราเป็นองค์จุติ เป็นพระมารดา ยอมสละร่าง แล้วก็ยอมที่จะให้คนแบบ พูดว่า งมงาย ไม่มีจริง เพ้อเจ้อ คือเราต้องยอมฟังสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ถ้าเราผ่านคำดูถูก ที่สูงที่สุดได้ เราถือว่าเราชนะ เราต้องก้าวข้ามพระมารดาจะต้องก้าวข้ามความเจ็บปวดทั้งหมดของมวลมนุษย์ได้ จึงจะทำหน้าที่ช่วยเหลือ สรรพวิญญาณที่เขาทนทรมานแสนสาหัสเป็นเวลาไม่รู้กี่กับกี่กันนะลูก ไม่ใช่แค่ร้อยปีนะ ดวงวิญญาณที่ถูกตกค้างอยู่ ชั้นนรกชั้นที่ลึกที่สุดกี่กับกี่กัน เมื่อมีองค์เณรมาแล้วเขาจะได้รับการปลดปล่อย เราเห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาด้วยตัวเอง เราจึงต้อง บอกว่าเรายินดีที่จะทำหน้าที่ เป็นพระมารดาจุติองค์เณรบัลลังก์ ไว้ที่นี่ เพื่อให้พลังงานจักรวาลนั้นได้ทำหน้าที่ ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่งั้นเขาทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์เขาก็ได้แต่มองดูความเดือดร้อนของสรรพวิญญาณและมนุษย์มนุษย์โลกในสามโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเขาได้แต่มองแต่เขาทำงานไม่ได้ เพราะเขายังยังไม่รู้ว่าเขาจะไปเกิดได้ยังไงเขาจะลงมาเมืองมนุษย์นี่ได้ยังไงเขาได้แต่มอง แต่พอถึงเวลาแล้วเจอพระมารดาแล้ว ทุกอย่าง จึงต้องมาเป็นสิ่งที่เรา เห็นเป็นภาพอยู่ตรงนี้ค่ะ โสทายะ โสทายะสิ่งใดที่ท่านปรารถนาจงบังเกิดสัมฤทธิผลดังเนรมิตจงเกิดปาฏิหาริย์ดังเนรมิตจงศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตดังวาจา นี้เทินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านจงก่อเกิดบารมีแห่งบุญและทรัพย์อริยทรัพย์ภายในเต็มอริยทรัพย์ภายนอกล้นเหลือกินเหลือใช้ หมื่นล้านแสนล้านประมาณการมิได้ ช่วยเหลือผู้คน ศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกแห่งหนดำรงตนในความเป็นอริยะเมตไตโยเศรษฐีมหาเศรษฐีแสนล้านนับถ้วนอสงไขยจักรวาล จงบังเกิดมีแก่กายนี้สังขารนี้โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ ใจนะ
ได้ครับ
ทำหน้าที่สำเร็จทุกประการ
อืม
เณรบัลลังก์แก้วคำดำองค์แรกของโลกและจักรวาลจงประทับกายสังขารอยู่ในตัวตนแห่งบุรุษ ผู้มีนามว่า ใหม่ และลูกหลานบริวารสืบทอด สังขารบารมียั่งยืนทั่วทั้งจักรวาลแดนโลกา จนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานน้อมนำพุทธบารมี สู่ศรีอริยเมตไตโยเข้าสู่แดนศิวิไลชัยโยชัยยะนะโมโมชนะ ทุรุสุทายะสารพายะแพะแกะแคระทุกอย่างสุขสมอุดมดีกัมมาโตเมตังปฏิสาวันนังสึตึกึสหุตังผุพุทธังชัยยะนะโมโมชนะ ลูกจงเป็นผู้ชนะตลอดกาล
ทุก
สาธุสาธุ